ครับนะครับ ก็มีแหลมตองแปดนะครับ ทั้งหมด 3 ค่ายนะครับ 3 ค่ายนะครับ มาพร้อม network เดี๋ยวผมแจ้ง network ก่อนนะครับ network P2 นะครับ สภาพสวยๆเลย เป็นขนาดแหลม2นะครับ แหลม2กลาง กลาง1นะครับ แหลม2กลาง1นะครับ หรือแหลม2กลาง2นั่นแหละนะครับ แหลม2กลาง2นะครับ ตัวนี้สภาพสวยๆเลย อะไหล่เกรดพรีเมียม มีทั้งหมด 4 ตัว ขายตัวละ 650 บาทนะครับ ขายละตัวละ 650 บาทเท่านั้นนะครับ นะครับ แล้วก็ P Audio แหลมตอง8นะครับ มีทั้งหมด 2 ตัวนะครับ P Audio นะครับ เป็นโลโก้เล็กนะครับบอยแท้เนาะ มี 2 ตัว ตัวละ 450 บาทนะครับ อบอ้อม มีทั้งหมด 2 ตัวธนาโดนะครับ ตัวละนะครับ 2 ตัว ตัวละ 380 บาทนะครับ นาโนวา นาโนวานะครับ ดังทุกดอกนะครับ สภาพสวยๆนะครับ สภาพสวยๆมีทั้งหมด 4 ดอกก็ดอกละ 380 บาทเหมือนกันนะครับ สนใจติดต่อมาครับ